เอิ้นน่ะ
อืม
หวกปุ๊บ
หมาคือกัน
ขอข้าวกินเหรอลูก
อืม
เขาเอิ้นมันหันยังพ่อจิแตกกับบ่หัวบักหัวกาแฟ
หืม หิวเหรอ หิวหิวครับกินข้าวด้วยครับ <laughs> อืม
หิวบ่
ครับครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Kpn Family อีกแล้วนะครับ วันนี้น้องนนท์ต้องรีบทำการบ้านครับ เพราะว่าน้องนนท์ต้องมีงานรีบต้องไปช่วยคุณตาครับ ครับการบ้านที่ครูสั่งให้ทำนะครับ นี่เลยครับ น้องนนท์ ก็เขียนตามตรงนี้ครึ่งบรรทัดนะครับ ต่อไปน้องนนท์วาดรูปรถรถครับ นี่
ฝีมือใครเนี่ยลูก
มาน้องนนท์ครับ
ไหนดูซิ
อันนี้ของจริงเลย
ไม่ได้ระบายสีเลยลูก
ไม่ได้แบบแบบบายครับ
เราจะไปทำอะไรต่อ
เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวน้องนนท์จะไปช่วยตาปั้นคันแทนานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่
ไม่ใช่ใส่ไหมลูก อันนี้มันด้านหลัง <laughs> ใส่มันกึ่งกลางดีๆกึ่งกลางหัว อึ๊บ
ก่อน
ไป
เดี๋ยว
มันจะอยู่ไหมล่ะ ไป ได้ไหมให้มันมันยาวงั้น หมวกมันใหญ่ไปเหรอต้องมัดสิ
ไม่ต้องมัดก็ได้
หืม
เออ
นี่
นี่แหละชอบ
แม่มัดให้ มันแดดร้อนมันต้องใส่อย่างนี้ พร้อม พร้อมไหม
พร้อมครับ
ไป
ก่อนที่เราจะไปเรามาดู
อ๋อลืมนะคะ
เชื้อเห็ดก่อนนะครับ
เชื้อเห็ดที่เราเพาะไว้นะคะ เป็นดังที่หวังไหมมันเลยกำหนดนะคะวันนั้นเปิดดูแล้วมันไม่เป็นให้อ่ะ มันไม่มีเยื่อเยื่อแบบ
เยื่อขาวๆ
เยื่อของเห็ดอ่ะมันไม่มี เยื่อที่เขาแบบที่เขาทำ
เฮ้ยแม่มันขึ้น ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
ฮะ
ขึ้นอยู่สีขาวขึ้นมาเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
เหรอ
ขึ้นหลายหลายเลย
ขึ้นหลาย
ใช่ เยอะเลยเนี่ยตรงนี้
โอ้ย
หรือเปล่า
ใช่เหรอ ไม่ใช่ ดูสิ อ่ะออก
มันสีขาวอ่ะ
ออกมาเปิดดู เปิดดูลูกเปิดดู
ได้อยู่อะไร เพราะมันมีอะไรขาวๆงอกอยู่ ดูน้ำ
ดูสิมีไหม
อ่า อ่ะ เอ๊บ นี่อะไรขาวๆเนี่ย
อืม ไม่ใช่แล้วมั้งน้องนนท์ โอ้ย ผิดหวัง ไม่มีเยื่อเห็ดขึ้นเลยนะคะ
แต่ทำไมมันมีอะไรขาวๆขึ้นนะ อันนี้
ไม่ใช่เลย ไม่มีเลย
อันนี้
แสดงว่าเชื้อเห็ดเรามันเก่ามากค่ะ หรือเราเพาะไม่ถูกวิธี ก็ไม่ผิดนะ <laughs> เพราะก็ดูจาก YouTube อยู่ เอ๊ะ
อ่าน่าจะซื้อมา
ไม่ติดสักอันเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่มีเยื่อ
น่าจะซื้อมานานเกิน
มันนานเกินมั้งคะ เยื่อเห็ดมันคงจะเก่าเกิน อืม เก่าแล้ว ไม่มีเยื่อเห็ดแบบที่เขาทำเลย อ้าว ไม่มีเลยนะคะ หรือมันยังไม่นาน อันนี้เป็นรากข้าว
อ๋อ รากของฟางเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นรากของฟางนะคะ เป็นต้นก่อนข้าว อ๋อย ไม่มีแบบเป็นเยื่อเหมือนที่เขาทำเยื่อขาวๆค่ะ ต้องรอใช่ไหมนี่ ต้องรอให้ครบสิบวัน อีกสี่วันนะคะ ครบสิบวัน
อาใส่ถุง
ถ้าถ้ามันมีอ่ะ มันก็จะเป็นตุ่มเล็กๆขึ้นเนาะ ขาวๆเล็กๆ
เหมือนถั่วถั่วฝักงอกเหรอ
ถั่วงอก
ถั่วเหลือง
งั้นเราก็จะทิ้งไว้ให้มันครบสิบวันก่อนนะคะ ถ้า ถ้าไม่มีอะไรยังไงก็จะรื้อแล้วก็ทำใหม่ ซื้อเห็ดเชื้อเห็ดมาเพาะใหม่ เราจะไม่ท้อนะคะ <laughs> เราจะทดลองแล้วก็แต่ว่า
เราจะทดลอง
จะเปลี่ยนใหม่ทีนี้วิธีการจะเปลี่ยนใหม่ วิธีการ
เราจะทดลอง อี พี สองต่อไป
เซตนี้ให้ ให้มันอยู่แบบนี้แล้วก็ให้มันครบสิบวัน
ให้มันครบสิบวัน
แล้วเราค่อยมาดูมันอีกทีหนึ่ง
ถ้ามันครบ
ถ้ามันไม่ได้อะไรยังไงเราก็จะหาวิธีทำใหม่
ทำใหม่ ถ้ามันได้ล่ะ
ถ้ามันได้มันก็ดีสิลูก เราก็จะได้กินเห็ดฟางไงครับ แจ่วเห็ด ที่บ้านชอบกินแจ่วเห็ดนะคะ ยังไงก็จะเพาะให้มันติดเลยค่ะ จะหาวิธีทำให้ติด ศึกษาใหม่ก่อนค่ะ มือใหม่ค่ะ มือใหม่
มือใหม่
คุณแม่มือใหม่นะคะ
มือใหม่ครั้งแรกเหรอ
มือใหม่ปลูกมือใหม่เพาะเห็ด เราจะเพาะเห็ดแล้วเราต้องกินเห็ดจากฝีมือเราให้ได้ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมน้องนนท์
ใช่ครับ
<laughs> เวลาเพาะเสร็จเผื่อคุณพ่อกลับมานะคะ เราจะมีเห็ดไว้ทำน้ำพริกให้คุณพ่อทาน
เออถ้า
เพราะว่าอพสุนี่ชอบกินน้ำพริกนะคะ มากๆเลย น้ำพริกอะไรก็ได้
ถ้า เออถ้ามันไม่ขึ้น แล้วก็ต่อ อี พี สองทำเชื้อเห็ดใหม่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราไปทำนาไปทำนาปั้นกันแทนาช่วยตาดีกว่าค่ะ
ครับ
อันนี้เอาไว้นี่ครบสิบวันแล้วเรามาแก้ไขใหม่ทดลองใหม่ค่ะ เราไม่ท้อนะคะ
ครับ
ไป
บาย
กันแทนาตรงนี้นะคะ เราจะเสริมให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ตาแกก็จะปั้นนะคะ ให้รถเข็นเล็กๆรถเข็นรถซุกของเรานะคะ ภาษาอีสานมันเรียกว่ารถซุก <laughs> รถเข็นนะคะ ให้มันวิ่งได้กำลังปั้นให้มันใหญ่นะคะ ดูตรงนู้นคุณตาทำตักดินตรงนั้นขึ้นมาตรงนี้เอาน้ำเย็นมาให้ตาเหรอลูก
ครับ
เอาน้ำมาให้คุณตานะคะ
แล้ว
ถอดรองเท้าถ้าจะลงนะถอดรองเท้าลูก เวลาตาทำเสร็จก็เหยียบเหยียบช่วยตา
ก่อน
ดูตาทำน่ะ เหยียบขอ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 บ
เดี๋ยวมาเหยียบหมอเลยไหมมันเพ่เพ่ลงมาเหยียบเบาๆอ๋อเหยียบเหยียบเหยียบมันดิดินมันอ่อนเดี๋ยวมันเละ
ถ้าทางใหญ่ทีนี้พี่นนท์ก็ใช้จักรยานวิ่งปั่นมาโอ้โหสบายเลย
ต้องเก็บขาผ่านทางเนี่ย
ตาบอกมีค่าผ่านทางด้วย
ว่าได้เนี่ยต้องเก็บขาผ่านทางเนี่ย
น้องนนท์มีจ่ายไหมลูก
นี่ครับ
เอาอะไรจ่ายตา
ไม้ครับ
<laughs> เหยียบเบาๆเหมือนตานะลูกนะ
อืม ครับ น้ำตรง
นั่นน่ะไปเหยียบให้ตาน่ะไปเหยียบให้ตาเร็ว
นี้ช่วยตาดินขึ้น
โน่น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 ตรงโน้นลูกไปตรงโน้นช่วยตาเหยียบโน่น
อึ๊บ
ตาตักขึ้นมาให้หนูก็เหยียบ เหยียบเบาๆเพราะว่าดินมันเละอะลูก
เออเดี๋ยวพอ พอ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 บ่ต้อง เดี๋ยวมันพังลงเออ ทำมันนั่นมากเลย เอารถไถมาได้อยู่วะ
ได้แล้วรถไฟมาได้แล้ว รถไฟหน่อยก็ปัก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 มาเลย น้องนอนมาเหยียบแล้ว
แบบนี้มีการ
ตบให้ดินแน่นนะคะ
ให้แน่นมันจะได้ไม่ย้อย
<laughs>
อู้ตรงนี้น้ำเย็นเลย
น้ำเย็นเหรอลูก
น้ำเย็นมาก
มีลูกออสหรือเปล่าในนั้น มีลูกออสไหม
ลองตักขึ้นมาดูไหม
<laughs> ไม่ต้องตัก มองดูก็รู้
ไม่มี มีแต่มด อ่ะ
อึ๊บระวังมีดลูก
เออ มาเดี๋ยวหนูยกข้าว
ย้ายกอข้าวออกนะคะ เพราะว่าเราจะขยายถนน
ขยายถนน อ่า
ให้หลานยกช่วยตา อ่า ไปเลย พี่นนท์ยกไปอีกครับ
โอ้ มาถมดึกแท้ ว้ายหนักเนี่ยหำเลย
ลองดู
เดี๋ยวเดี๋ยว หาขุดหมองก่อน เอา มาเอาลูกนี้
เออ
เออ
เก่งมาก อึ๊บ
อืม
อืม ร้อนไหมลูก
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ
แดดก็พอดีไม่แรง แต่ก็ขยายถนนเพิ่มนะคะ ทีนี้รถไถน้อย รถเข็นมันก็จะได้
จะได้วิ่ง
วิ่งได้ใช้แบบมีถนนที่มันกว้างพอที่ล้อ ล้อเขาจะวิ่งได้นะคะ
นี่มันทางมันเล็กเกินสำหรับ
ใช่ไหม
จักรยาน
จ้ะ
เอาน้ำมาไปพูด
เอาน้ำให้ตากินลูกน้ำเย็นๆนะคะ มาเสิร์ฟคุณตาของเรา แล้วก็ขยายจนไปถึงบ้านเลยค่ะ ทีนี้ทำไปเรื่อยๆค่ะ
เอาออกมาอีกเล่นหนึ่ง
<laughs> ขยายเลน
อีกเล่นหนึ่ง
เหมือนทางทางถนนใหญ่
ใช่
งูน้อยสีขาวน่ะเหรอ
โอ้ย มีลูกงูตายอยู่ในนานะคะ
ลูกงูสีขาวเหรอ
นี่ลูกงู ใช่หงายท้อง
อ้าว
ไม่รู้งูอะไร
มีปากด้วย
อืม
ได้เวลาผจญภัย
<laughs>
ผจญภัย
ตักตรงกลางออกลูก
ไป
ตักตรงกลางออก ลุยลงไปในน้ำน่ะ
ฮะ
ก็ลุยลงไปในน้ำได้
ไม่มีตัวอะไรเหรอ
มันจะตัวอะไรก็เหมือนปกตินั่นแหละลูก ตักขึ้นมา ขึ้นไปลงไปอีก ลงไปอีก ลงไปเลยลูก ไม่มีอะไรอะไรเดี๋ยวนี้ มันตายแล้วหนูจะไปกลัวอะไร นี่หลอดคาบขึ้นมาสิ น้องนนท์ก็ลงไปเลย ลงไปเลยลูก กล้าๆหน่อย ลูกผู้ชาย
มีปลาด้วยเอ้ยลูกอ๊อดหรือปลาหัวกลม
เร็วเร็ว
สีหลอดมันจะคาบมันคาบไหม
เอาตักขึ้นมา อ่าเขี่ยมาแล้วก็ตักขึ้นให้ลูกเขาตายแล้วอ่า ตักขึ้นเลย เออ นั่นแหละ เออ ช่วยน้อง ช่วยน้องลูก เอาน้องไปเข้าป่า
ปลา
เขาป้าคน
เข้าป่าไปเลย งูอะไรเนี่ยตา
งูดังแห
แม่เห็นหน้ามันไหม
งูดังแห
หน้ามันเป็นไงอ่ะ
นี่ละศัตรูลูกออด
อ๋อ งูดังแหพี่นนท์
หากินลูกออด
นู่นนู่นเอาไปใส่
มันชอบกินลูกอ๊อดเหรอ
จ้ะ ไปเลย เอาเข้าป่าไปเลย พี่หลอดหาอะไรหาอะไรลูกพี่หลอดหาอะไร
ตัวหนึ่ง
ฮะ เอาเวียงไปเลยเอาไปตีตรงนั้นอีก เอาเขี่ยลงลูกเขี่ยลงเขี่ยลงอย่าให้น้องไปค้างอย่างนั้นลูกสงสาร ให้เขาละลายไปกับดินเป็นปุ๋ยไปกับดินนะลูก นี่นี่เอามาใส่ร่องตรงนี้ก็ได้นี่ เนี่ยมาใส่ร่องดินแล้วก็เอาดินกบ เดี๋ยวแม่จะพาเอาดินกบ เอาลงมา แม่จะพาเอาดินกบเนาะ อ่ะวางไว้ตรงนี้ลูกตรงตรงนี้อ่านี่แหละหลุมกล้วยนี่แหละ
นี่เหรอ
จ้ะอ่ะทีนี้เราเอาดินกบเขา ช่วยกบช่วยกบ
มา
สู่สุคตินะไปเกิดใหม่นะ ไป หมดชาติเสียสัตว์เดรัจฉานแล้วไปเกิดใหม่นะจ๊ะ
เกิดไปเป็นคน
เกิดเป็นคนถึงได้ทำบุญเกิดเป็นอย่างอื่น ก็ไม่ได้ทำบุญนะต้องเกิดเป็นคน โอเค
เรียบร้อย
อุ๊ย ลูกออสหรือปลาเอ่ยตัวน้อยๆนี่นะคะ
<laughs>
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋กลัวไหม กลัวไหมอ่า <laughs> ไปแล้วพี่นนท์
ไปแล้วยังไม่ไป
<laughs> เป็นยังไง
สีหลอด
ช่วยตาย่ำ ทำถนนขยายถนนนะคะวันนี้
ครับ
ได้เคลอะหมดตัวเลย
<laughs>
<laughs> คันไหมลูก
ไม่ขันครับ
เอาลง
ครับ
เออ <laughs> เก็บผักบุ้งกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพักกัน คุณตาก็ขึ้นไปกินข้าว วันนี้ก็ได้ช่วยคุณตาทำถนนกลางนานะคะพี่นนท์ช่วยตรงไหน
เออช่วยตรงถนนกลางครับ
เอาเงยหน้าขึ้นมาอ่า
ช่วยตรงถนนกลางครับ
นั่งลงสินั่งลง
ถนนกลางของนาครับ
ยังไม่เสร็จนะคะต้องอีกนิดหน่อย เพราะว่าอากาศมันร้อนตอนเที่ยงก็ขึ้นไปพักกัน ตอนเย็นแล้วก็ค่อยลงมาทำอีกทีหนึ่ง
ครับ
วันหยุดลูกชายก็ได้ช่วยนิดๆหน่อยๆร้อนมากค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องนนท์ด้วยนะครับ
ร้อนค่ะไปพักกันก่อนนะคะ
ครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะดีค่ะ
สวัสดีครับ อืม
ยอดผักบุ้งค่ะ กินกับส้มตำ อ่อนๆอยู่ในนาของเราเอง เอาไปล้างดีๆนะคะตรงนี้ อ่าพี่นนท์ได้เยอะไหม นี่นะคะ
ครับ
เปิดน้ำใส่นะลูก ใส่กระมังแช่ไว้ก่อน เราล้างให้สะอาด